ไป
ไปบ้านเลย
เพิ่นสิพาเขาไปไสนี่
ฮะ
พาไปไส
เอาอยู่ไส ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ สยาม หมุนกล้องวะ
หมุนกล้องตอนถ่ายบ่ได้เด้เพิ่น แม่นบ่
ได้
อ๋อ บ่ได้
เอาไปหยังคือบ่ได้
บ่ได้
ว่าเหรอ
มันบ่มี มันใส่เหรียญหยังเพิ่น ลองไปเบิ่งบ่
เหมือนเดิมแล้วแหละ
ต้องมีตู้แลกแม่นบ่
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ นั่นไงตู้
โอ้ ตู้แลกเหรียญ เอาอยู่บ่ล่ะ เอาบ่ ลองเบิ่งบ่ แบงค์ 20 มันมีหลายอยู่ ฮะ
เอาตัวไหนอ่ะ
ตัวใดก็ได้ พวงกุญแจบ่ บ่มักตุ๊กตาได้ไงนี่บ่ นี่ๆ ตัวนี้กำลังดัง มันสิคีบได้บ่ล่ะ ตัวนี้จักเหรียญเพิ่นเบิ่งแหน่
เหรียญเดียว
เหรียญเดียว บ่ เราต้องบังคับก่อน
ฮะ
บังคับก่อน
เอาหยอดไปแล้วแม่
เอ้า หยอดไปเลยเหรียญ
เหรียญหนึ่ง หรือมันตั้ง
หยอดตู้ใหม่บ่
นี่ไง เด็กตัวเองอ่ะ
เออ มันแม่นมันเหรียญเดียวอยู่ เออ บังคับก่อนเด้อ ค่อยกด เอ้า เพิ่นบ่กดดีบจั่งซี้เนาะ ให้มันลงมาปึ๊บ มันก็จะกดอันนี้มันสิกลับ
มันงับเอง
บ่ บ่งับเอง เชื่อเขานี่ เอา ตรงๆ บ่ ดิบดิบ
นั่นน่ะ บ่แม่น มันสิงับเอง
เอาเขา
ไปแลก
เอามา เอาไปซ้ำมา เดี๋ยวเขาเอง มันถือกล้องไว้ เดี๋ยวพาไปกินไอติม
มา ไปดูเขา มันไม่กิน เอาเป็ด นี่ไงลูกเป็ดเธอไม่ใช่ไปเอาไก่หรืออะไร
เอาหยังวะ
ตัวจะเอาไหนล่ะ
เอาตัวนี้บ่
แล้วแต่ เฮ้ย น่า
นี่ มันต้องคีบแล้วมันต้องถ้าต้องกดนำ ทำไม เอาตัวไหนอีกวะ
หมดแล้ว
เอาตัวมันไปตั้งยังไงเนี่ยวะ
มันจะกลับตัวไหนได้ที่ง่ายที่สุดละแฟน ตัวสีเขียวนะ
เกี่ยวบ่
ไม่ได้หรอกตัวนั้นอ่ะ
โอ้ยมาได้
มันดีดไง
มันดี นี่ล็อกแดกแดกแดกอยู่ อยากกอดดีกว่า อยากเรียนอีก
เอาไหม
เอาไป บ่สวยว่ะตัวนี้ก็ได้ นี่เอาพวกนี้สินี่สวยนี่
มันบ่เกาะเว้ย อันนั้นมันยังมีเชือกอยู่เด้
แม่นบ่ เอาเป็ดเอาเป็ดเอาเก่าเข้าบ่เอาอีกตัวหนึ่ง เอาตัวนี้เด้อเมียจ๋านี่นี่นี่มันสิขึ้นแล้ว เบิ่งเลขให้มันตรงๆยัง
ลงไปเนี่ย ไก่พูด
เอา ฮึบ
มันมีเวลามันนะพอจ้า
เอา เอามันคือบ่ได้
ตัวเนี่ยตัวที่สุดละ
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเอาตัวเก่าเฮานั่น ตัวเก่าเฮาเลยนั่น ตรงแล้วบ่เอาเลย ยับไปอีกหน่อยหนึงบีบ โอ้ยบ่
โอ้ยอยากว่าอะไรเดียวไปพอ
เบิดจักบาท60
ไปกินไอติม สวนเสือ
เพิ่นนี่เป็นเจ้าของช่องเขาเลยเนาะในตอนนี้ กินไอติมวันละจักบาทวะ ไป นี่ไอติมใกล้ๆนี่ เอาผู้ละอัน
คือไอติม25อยู่นะกินน้ำก่อน
เพิ่นอยากกินหยังอะ
น้ำมันเลยก็มีนะ
เอาติล่ะเอาน้ำติล่ะ คนละแก้ว
ว่าจะกินเอาหมูน้ำ45นู่นน่ะ
เอาเลย เพิ่นอยากกินเพิ่นก็เอาเลย
กินไม่ได้ไอติม
เออเขาสิกินเพิ่นเอาน้ำติล่ะเขาสิเอาไอติม
เออไปเอาที่ละ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ วันนี้มีนมฮอกไกโดช็อกโกแลตเฮอร์ชี่แล้วก็ two-tone ค่ะวันนี้มีสามตัวนี้เองค่ะ แล้วก็มีไซส์ราคาตามนี้เลย
ช็อกโกแลตครับ
เอาชัดไซส์ไหนดี
ใส่หนึ่ง
นะคะได้ค่ะ
แล้วก็เพิ่นเอาตัวไหน เอาตัวนี้บ่ เอานี่อีกหนึ่ง
อันหนึ่งอัน
บ้าคุณสร้างน้ำละ
ก็คือเอาช็อกโกแลตหนึ่ง two-tone หนึ่ง
ใช่ครับ กินไหม
เดี๋ยว ตอนนั้นเปิดบ่ได้
เอา อย่าบอกนะว่ากระเป๋าเปิดไม่ได้
ช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ
ครับ
ทานเลยนะคะคุณลูกค้า
หยุดได้เลยดิ อร่อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
เอาตังใจ เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดค่ะ70 บาทค่ะทอน30ค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณมากนะคะ Have a nice day ค่ะ
เนี่ยจ๋าเอาไอ้ผ้าปิดจมูกออกเลย เดี๋ยวบ่ได้กินกันพอดี ใส่กระเป๋า
ในของเขาอันนี้เหรอ
อืม
ทำไมเป็นอันเนี้ย
เอ้ามัน two-tone ของเพิ่น แซ่บบ่
ขอชิมหน่อย
เออมีช็อกโกแลต
กล่องว่าเห็นเลย
แซ่บบ่
โอ้ยหน่อย
นี่แหละที่ระวังเงินปลิวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราเสียบผิดทางหมด
เสียบไปทางบ่
หลอดไหม
อืม จะนั่งไสเนาะ
ไปนั่งปะ
นั่งนี่บ่
ก็อะไร25 บาท
บ่ อยากให้กิน
โอ้
พี่กินไม่ได้แสบเนาะ ใช่นะ
อร่อยไหม
หอมเลยวะเจ้าบาทนี่
45ชนแก้ว ชน
ว้าสม45ดีวะ หอมมะพร้าวเลย
มันจะแซ่บทำ40 บาทที่อยู่ อันนั้นอะ
ห้องน้ำไม่ใช่ละบาทเนี่ย
แซ่บปะ
แซ่บ
อืม
เริ่มเปื้อนแล้ว
หืม นี่ถึกเสือเด้ บอกเลยว่าเอาอันเดียวกินน้ำกัน
ใส่มันหอด ใส่มันหอดโคนมันเลย
ก็นั่นแหละ
ปวดปวดซ่า
อันก็หมุนกล่องไปวะ อ่ะวิดีโอมันคือกลับกล่องไป
มันต้องกลับแต่ที่แรก
อืม แบบพลิกไปพลิกมาสิแม่ มันพลิกไป
อืม บ่ได้
ทำไมอ่ะ
มันต้องกลับแต่ที่แรกกลับแล้วเราก็ถ่ายแต่ที่แรก
อืม อันนี้เป็นกล่องธรรมดาเหรอ
แม่น
เขามันคือกลับได้เหรอ ลูกหัว เออบ่ได้อีหลีของเขากลับบ่ได้
อืมบ่ได้มันต้องกลับไปแรก
อ้าว
ให้บ่นั่งถ่ายเราถ่ายท่าใดเราถ่ายท่านั้นเลย เพราะเงินเราต้องออก อีก3 เดือนเราค่อยสิเข้าไปเล่นได้ ให้มีเงินเหลือ
เขาจะเล่นแบบนี้คิดฮอดลูก หรือเขาจะไปเล่นก่อนเราไป เล่นเบิ่งเจ้
มาส่ำนี้ก่อนพอแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวให้มันมานำ ให้มีรถมีเรือก่อน
สนิทพอแล้ว
มันค่อยสิบ่ลำบาก แซ่บบ่ เอาตั้งไว้ไสวะ
อืม
หยับมาอีก หยับมาไปพี้วะ สดสดเลย อื้อหือแบบเลอะแบบเลอะ บอกเลยว่าชุ่มฉ่ำ มีการมีหลอกเลยเด้อ ผมบ่หลอกก็บ่ได้เดะนี่หลอกเอาเลย แม่จ๋าหลอกเลย แล้วเราไปล้างมือไสน่ะ
ต้องถามเพื่อนว่าของว่างไม่หาใช่ไหม เพื่อนเขาไทยหนัง
ใช่ง่าย ต้มก็ทาน หลอกวะ โอ้โห อร่อยสุดๆ เลย
มันแซ่บแบบ
มันละลาย
มันไม่พอนะ
เอาไปเลย ห้องน้ำอยู่ไสบัด
เอาเหรอ มาไปทางนี้ พาไป
เหนียว
เช็ดอันนั้นเอา เช็ดน้ำมะพร้าว เมื่อกี้เอามือลูบน้ำมะพร้าวไป
ถือได้อยู่ดอก ไป <coughs> โอ้ย
มาให้เจ้าของเอามือลูบจังซี้นะ
แม่นบ่ เอาหน้าเพิ่นคือแปนแล่นนะ
เอามาพอ
เขาถ่ายงานเพิ่น มันถ่ายหนังบ่วะ